สิ้นสุดการรอคอยสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่แห่งปี ไทยประกันชีวิต presents แกรมมี่ XRS 2K Celebration Concert ณ อิมแพ็ค อารีนาเมืองทองธานีบรรยากาศหน้างานสนุกคึกคักเพราะแฟนเพลงจัดเต็มแฟชั่น Y2K แต่งตัวกันอย่างสนุก เวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงเริ่มต้นด้วยเปิดตัวศิลปินตัวตึงยุค 2000 แคทรียา อิงลิช ญาญ่าญิ๋ง ไชน่า ดอล บาซู นาวินต้า โมเม ซาซ่า อนันต์ อันวา คูณ3ซุปเปอร์แก๊ง เป๊กผลิตโชค แดนบีม ไอซ์ ศรัณยู ลีเดีย สรันรัตน์ ก๊อฟพิชยะ โฟสกลรัตน์ ชินชินวุฒิ เกิลลี่เบอรี่ เฟฟางแก้ว เนโกะจัมหวายปันธิสาบนเวทีเดียวกัน หลังจากนั้นแต่ละศิลปินคว้าไมค์ร้องเพลงฮิตของตัวเองแบบจัดเต็ม เมื่อโจอี้บาซูปรากฏตัวขึ้น ถึงร่างกายไม่ร้อยแต่ใจเกินร้อยโยกมันๆไปกับเพื่อนๆพร้อมเสียงกรี๊ดสนั่น เจ้าของตำนานเต้นไม่พร้อมเกิลลี่เบอร์รี่โชว์ลีลาเด้งๆสุดแซ่บไปต่อที่คู่จิ้นกอฟโฟ มาร่วมร้องกันในเพลง เปลี่ยนกันไหม พร้อมโชว์ซีนอ้อนๆขอกอดหน่อยทำเอาแฟนๆเอ็นดูหนัก มาถึงโชว์สุดพิเศษช่วงสุดท้ายกับเพลงแดนซ์สุดฮิตที่เป็นอมตะตลอดกาลเป็นการ featuring ของศิลปินทั้งสองค่ายบนเวทีเป็นครั้งแรกกอล์ฟพาพี่ชายอย่างแซนแบงค์ดูโอชายแห่งยุค 90s มาคว้าไมค์ร่วมร้องกันในเพลงบูนบวกอะไรว้าต่อด้วยเพลงฮิตที่ใครๆก็ร้องตามได้อย่างไม่รักเธอบวกคืนที่หนึ่งแฟนคนหนึ่งเหรอเด็กมีปัญหาบวกคนใจง่ายและอื่นๆที่ศิลปินสุดจ้าบหวายบวกชินบวกเฟฟางแก้วบวกก๊อฟบวกซาซ่าบวกแดนบีมบวกโฟบวกไอซ์บวกนาวินต้าบวกโมเมบวกอนันต์อันวาบวกคูณ3ซุปเปอร์แก๊งได้นำมาร้องในเวอร์ชั่นสุดพิเศษส่งต่อเวทีให้ญาญ่าญิ๋งบวกโมเมในเพลงเจ็บนิดนิดบวกก็อดซิลล่าและพบกับตำนานเกิร์ลกรุ๊ปตัวแม่เกิร์ลลี่เบอรี่บวก2002ราตรีแดนกันมันเวอร์กับเพลงตุ้มต่อมบวกผีเสื้อราตรีบวกก็อดสิบอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดในค่ำคืนนี้เจนนี่เจนนิเฟอร์ปรากฏตัวเซอร์ไพรส์ในเพลงจีนี่จ๋าตำนานห้าแม่ 2002 ราตรีกลับมาอีกครั้งต่อด้วยซ่าสั่นสั่นที่ลีเดียบวกชินบวกอนันต์อันวาบวกแคทบวกเดบบี้บวกวายบวก2002ราตรีบวกแดนบีมบวกก๊อฟบวกชินบวกเป๊กบวกไอร่วมแดนกันแบบไม่มีใครยอมใครปิดท้ายความสนุกด้วยการรวมศิลปินทั้งหมดมาร่วมกันร้องในเพลงเชียร์บวกบูมเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์พิเศษสุดประทับใจที่สร้างความทรงจำดีๆในคอนเสิร์ตครั้งนี้เลยก็ว่าได้